สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับกระบะนะครับตัวแคปนะครับท็อปสุดแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้จะท็อปสุดได้แค่ ZP นะครับอ่าจะเป็นกุญแจนี่เลยรีโมทนะครับ อ่ารีโมทนะครับ อ่านี่นะฮะ มีสองปุ่มนะครับปลดล็อกกับล็อกรถนะครับ อ่าวิธีสังเกต ZP นะครับดูอย่างแรกเลย ฮะนี่ล้อแม็กนะครับจะเป็น two-tone นะครับถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะเป็นสีเงินหมดเลย นะครับอ่านี่จะเป็น two-tone เลย ZP มีตัวเดียว ครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเหมือน ตัว Z นะครับอันนี้ต้องสังเกตที่ล้อนะครับแล้วก็ตรงนี้ ครับอ่ามือเปิด มือเปิดจะมีปุ่มนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ดูด้านข้าง นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับจะมีบอกเลย นะฮะ ZP ตรงนี้ อ่าเกรด ZP นะครับ อ่าด้านใต้นะครับแหนบก็จะเป็นฝั่งละสามเส้นนะครับ อ่า มียางไหลเป็นล้อกระทะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ นี่เลยนะครับภายในนะครับ ไฟหน้ายังต้องปรับเหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้ออโต้นะครับอ่าออโต้แค่เกรด M อ่า ZP นะครับที่ได้นะครับเบาะไฟฟ้า นี่เลยนะฮะ อ่าปรับสูงต่ำได้นะครับปรับตรงน่องได้เลื่อนหน้าหลังได้นะครับปรับเอนได้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นคูแม็กนะฮะเหมือนตัว Z นะครับ ZP เนี่ยท็อปสุดนะครับ ก็สิ่งที่ได้มานะครับ อ่าก็จะมีนะครับ Air Dual Zone อ่า นะ Air Dual Zone นะครับจอเก้านิ้ว นะครับตัวนี้นะฮะ อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถใช้งานนะครับ แบบว่า ขนของ อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ต้องการออปชันเยอะๆด้วยนะครับปกติเนี่ยลูกค้าถ้าจะดูกระบะแคปนะครับก็จะเน้นใช้งานนะเน้นบรรทุกเพราะว่าด้วยกระบะที่กว้างนะครับ อ่าด้วยกระบะที่กว้างนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ในส่วนของ ZP นะครับก็จะครบครันเลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่ต้องการออปชันเยอะขนาดนี้นะครับก็สามารถดูเป็นตัว Z ได้นะครับนี่เลยตัวนี้จะมี Dual Zone ให้นะครับ อ่าไอ Dual Zone นะครับ อ่าถ้าฝั่งนี้ปรับ อ่า Dual ขึ้นแล้วนะครับยี่สิบ สิบแปด อ่าประมาณนี้นะครับ หน้าจอก็เต็มเต็มเลย นะครับตรงนี้นะฮะ อ่า ครบนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ อ่ามีราคาสะท้อนหน้าจอนะครับมีครบเลยนะครับหน้าจอกลางก็จะเหมือนตัว Z นะครับ อ่าที่ต่างจากตัว Z นะครับ นี่ก็จะมีนะฮะขนาดหน้าจอนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างขนาดอย่างเดียวนะครับแอร์ Dual Zone นะครับ แล้วก็ push start อ่า push start นะครับ แล้วก็กุญแจรีโมทอ่าประมาณนี้นะครับ ที่ต่างจากตัว Z นะครับ ขอบคุณมากครับ